ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันพุธนะคะ ทีดีประจำสัปดาห์มาอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างกับน้องทองเมื่อวานนะคะ หวังว่าทุกคนคงได้เงินกันนะคะ มาแดงเต็มแท่งเลยนะคะ เมื่อวานเนาะ สวยงามมาก เมื่อวานเขาไปอยู่แถวๆแนว บอกเลยว่าอยู่แถวๆแนวต้าน แนวต้านเราควรจะต้อง sell ที่ต้านแล้วก็ buy ที่รับนะคะ อยู่ตรงต้านเราจะไม่ buy เด็ดขาดจนกว่าเขาจะทำอะไรให้เราเห็นสักอย่างหนึ่งนะคะ จนเมื่อวานเขาลงมานะคะ ก็ลงมาอย่างสวยงามมากนะคะ ไล่ราคามาด้วยนะคะ ก็ถือว่าสวย อ่ะไปดูใน time frame เล็กกันว่าเขาทำอะไรให้เราเห็นบ้างนะคะ อ่ะตอนนี้ใน เอช สี่ เมื่อวาน เอช สี่ เมื่อเมื่อวานเนี่ยเนี่ยสังเกต เอช สี่ นะคะ เขาทำกราฟเกินลงมาได้ แล้วเขาก็ส่งลงมาครบ อ่ะวัดให้ทีละตัวก่อน อ่าใน เอช สี่ เขาทำกราฟเกินลงมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็ส่งมาครบร้อยพอดี บอกแล้วเมื่อวานในห้องนะคะ ว่าการส่งครบร้อยของเขาเนี่ย มันจะทำกราฟเกินต่อไปเรื่อยๆพอดีนะคะ แล้ววันนี้เขาก็ทำกราฟเกินต่ออีกนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้เขากำลัง take ตัวขึ้นขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้ว เป็นการย้ำให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำไหลครบแล้วนะคะ ก็เหลือแต่วันนี้จะ <coughs> จะเลือกลงเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเหวี่ยงอีกหน่อยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูตอนนี้ พอเขาทำกราฟเกินใช่ไหมคะ กราฟเกินตัวเล็กเขาส่งมาครบแล้ว ตอนนี้กราฟเกินตัวเนี้ย กราฟเกินตัวนี้นะคะ เขาได้ทำกราฟเกินไว้แล้วด้วยเหมือนกันอีกหนึ่งตัว ระยะส่งของกราฟเกินตัวนี้ครบหนึ่งร้อยที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ ที่วัดไว้เมื่อเมื่อคืนนะคะ วัดไว้แล้วแล้วนะคะ ทีนี้ตอนนี้ทางฝั่งนี้ ตรงนี้เขาก็เหมือนกำลังจะไล่ราคาหรือเริ่มเริ่มฟอร์มตัวทำ pattern อยู่เนาะ ฟอร์มตัว แล้ว แล้วเนี่ย ฝั่งเนี้ย ตรงเนี้ย แนวเนี้ยเขาก็กลับไปย้ำมาแล้วเนี่ย เมื่อเช้านะคะ ขึ้นไปแล้ว take ตัวขึ้นไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ถามว่ามองอะไรมอง sell ค่ะ แล้วตอนนี้ถ้าดูถ้าดู เอช หนึ่ง ตอนนี้เราก็ลุ้นค่ะ ลุ้นว่าให้ตัวเล็กเนี่ยเขาคลุมตรงนี้ให้ได้ เขาทำกับเกินตรงนี้ได้ แล้วส่งแล้วส่งต่ออีกหนึ่งร้อยนะคะ ก็ระยะก็จะใกล้เคียงกับตัวใหญ่ ปกติทองเขาจะแถมอยู่แล้วนะคะ อาจจะมาถึงนะคะ ถึงเนาะวันนี้ลุ้นลุ้นประมาณนี้ค่ะ ว่าให้เขาว่าให้เขาขึ้นไปประมาณนี้นะคะเนาะตอนนี้ทองกำลังอยู่แถวแถวแนวรับเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะดีดขึ้น เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ย้ำนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ย อาจจะไม่ขึ้นแค่นี้แล้วนะคะ เพราะว่าค่อนข้างขึ้นไปแรง แต่ตอนนี้เขา form pattern ลงมาดีอยู่นะคะ แล้วเมื่อวานนะคะ เขาส่งระยะส่งตรงนี้เขาส่งครบร้อยแล้วเนาะนะคะ โอ้ ระยะส่งนี้นะคะ ของ pattern ตัวนี้นะคะ อิมตัวนี้ด้วยนะคะ ส่งครบร้อยแล้วนะคะ นี่เขาส่งครบร้อย เห็นระยะไหมคะว่าเนี่ยจากนี่ส่งไปถึงนี่ครบร้อยพอดีนะคะ อิมตัวนี้ส่งครบร้อยแล้วด้วย เขาก็เลยต้องพักตัวแล้วก็ take เป็นไปได้ว่าวันนี้เขาอาจจะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะคะ อ่าอยู่ในกรอบนี้นะคะ เพื่อทำไหล่ทางซ้าย เพื่อทำไหล่ขวานะคะ เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าวันนี้ถ้าเขาจะลงเลยนะคะ เขาต้องทำกราฟเกินคลุมตรงนี้ให้ได้ แล้วส่งต่ออีก ร้อย แล้วระยะรอบใหญ่ก็รออยู่นะคะ หวังวันนี้ว่าจะถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ โอเค ไปละ